นะครับ ทุกคนไฮไฮ มาแป๊บเดียว จะมาต่อไม่หรือไม่ต่อดี ไม่แน่ใจ คือไม่รู้ว่านอกเรื่องหรือไม่นอกเรื่องดี คือจริงๆแบบ ไม่ตอนแรกอะจะมา ตอนแรกจะกะจะมาไลฟ์คุยเรื่องซีดงซีดีอะไรอย่างนี้ แต่ว่าโอเคถ้าว่าทุกคนยังอิน Music Box อยู่ก็ สวัสดีค่ะ ยังไงสิ คือเราอะไม่ใช่อะไรหรอกนะ จะมาพูดเรื่องเบื้องหลังการนั่งไลฟ์ Music Box เมื่อกี้ให้ฟัง แล้วก็คือชาวบ้านชาวเมืองก็คือแฮชแท็กปลุกจานโป้เต็มไปหมด แล้วฉันก็คือนั่งอยู่แล้วฉันก็นั่งค้างนั่งขำคือเรื่องของเรื่องคือ หนึ่งนี่ก็คือ standby ตั้งแต่5 โมง แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กินข้าวหรอกนะ แต่ก็คือ standby ตั้งแต่5 โมงแล้ว แล้วก็แบบมีความรู้สึกที่แบบ เบื่อแล้วก็เหงามาก ดิฉันก็เลยตั้งแต่นั่งรอ standby อ่ะ ก็เลยเข้าไลฟ์แล้วยังวาดไม่เสร็จเลย แต่ก็แบบเก็บรายละเอียดอีกนิดนึง <laughs> คือแบบนี่ก็เลยแบบว่านั่งวาดรูปโรเซ่ไปหนึ่งกลุ่มตอนที่แบบนั่งรอ แล้วก็คือโอเคไม่เป็นไรนั่งรอ นี่คือสภาพโต๊ะเดี๋ยวเปิดให้ดู คือแบบเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่คือสภาพโต๊ะนะคะ ตอนแบบว่า นั่งรอไลฟ์ดิฉัน แล้วก็คือ นั่นแหละ อันนี้ก็ผ่านไปหนึ่งกลุ่มใช่ปะ แล้วก็คือ ตอนครึ่งแรกก็คือแบบเอ้ยหน้าโรเซ่ก็ยังไม่เสร็จแล้วแบบนึกออกว่าเวลาเราวาดรูปอะไรแล้วมันจะอินไปต่อแล้วทีนี้ฉันก็เลยแบบโอเค นั่งเปิดไลฟ์ของ CGM ดูในนี้ด้วย แล้วก็นั่งวาดรูปไปด้วยหนึ่ง <laughs> แล้วก็คือโจโลก็ทักไลน์มาว่า เจก็ทำว่าป้อตื่นก่อน อะไรอย่างนี้แล้วนี่ก็แบบแล้วนี่ก็แบบว่า โอ๊ยคือแบบเลือกไม่ได้แล้วคือนั่นแหละ ก็เลยแบบนั่งก้มหน้าอะไรอย่างนี้ เสร็จปุ๊บ ที่นั่งก้มหน้าแบบช่วงหลังก็คือตอนวาดโรเซ่เสร็จแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็คือนั่งอ่านคอมเมนต์อะไรอย่างงี้นั่นแหละ แล้วก็แบบนั่งอ่านไปมั่วๆอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้แบบก็ก้มหน้าไปก็ไม่ได้อะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมสรุปก็คือเอ้าชาวบ้านชาวเมืองคิดว่าดิฉันหลับจ้า ก็เลยแบบ ฉันไม่ได้หลับ ฉันอ่านคอมเมนต์อยู่ คือช่วงนี้แบบเป็นเมนแล้วสิวขึ้นหนักมากเลยทุกคนดู นึกว่าจะหลับไม่ได้หลับค่ะ ทุกคนเป็นไงบ้าง Radioactive คือขอบ่นอีกหนึ่งกลุ่มยังบ่นไม่สะใจในไลฟ์เราจะมาแค่แป๊บเดียวเช่นกัน เพราะก็หิวข้าวเหมือนกัน คือเรียกว่าไงอะในไลฟ์เราอะคือ แบบคืนนั้นไลฟ์ล่าสุดที่ไลฟ์ก็คือคืนเดียวกับที่ทำ Music Box แล้วคืออยากจะบอกว่ากำหนดเขต Indie Camp กับ Music Box อะมันส่งพร้อมกัน แล้วก็คือเหมือนแบบ คือเราอะโป้เป็นคนที่แบบส่ง Indie Camp ไปเสร็จแล้วนี่แหละแต่คือแบบก็ต้องตีกลับมาเพราะว่าแบบเราก็ต้องมา mix เพิ่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมให้กำหนดเวลา mix ประมาณ2วันอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่เขาจะแบบไปทำ process ใหญ่นู่นนี่นั่นเราก็คือทำ Indie Camp แล้วแบบต่อมาเราก็คือต้องนั่งอ่าน Music Box แล้วโป้หงุดหงิด Music Box มากว่าแบบมันอัดไม่ดีแบบว่าตอนแรกใช้กีตาร์ไฟฟ้าอย่างที่บอกไปในไลฟ์อย่างเงี้ยก็เลยแบบโทรหาว่าแบบต้องทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบสองตัวนู่นนี่นั่น แล้วทีนี้ก็เลยนั่นแหละแล้วก็คืนนั้นที่ไลฟ์ที่มาไลฟ์ก็คือดีดอะคือตอนแรกอัดไปแบบหลาย take แล้วก็ไม่ดีก็เลยมานั่งไลฟ์ก่อนมาแบบทำให้ตัวเองใจเย็นก่อนนึกออกป่ะเหมือนแบบ เหมือนถ้าเกิดอารมณ์เสียก็คือไม่เป็นไรตั้งกล้องไลฟ์แล้วเราก็จะอารมณ์ดีได้คุยกับแฟนคลับอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบพอไลฟ์เสร็จอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบตียาวจ้ายาวถึงแบบเกือบถึงเช้าตัดต่ออะไรอย่างงี้เสร็จแล้วก็อัพลงไดรฟ์ส่งให้เขาเลย นี่คือเด็ก15หรอครับคุณผู้อ่ะเพื่อนผมฮัลโหล เธอก็เก่งไม่ใช่ย่อยทุกคนอยากจะบอกว่าเราอ่ะได้ดู MV เรียกว่าไงอ่ะตัวแรกของลาตินอันนี้เราสามารถพูดได้ไหม เพราะว่าแบบ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมต้องขอลาตินต้องขอลาตินแล้วขอลาตินแค่พูดเฉยๆแค่พูดเฉยๆ ได้ไหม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  หยุดชมหยุดชมคือเราได้ดู MV ตัวแรกคืออันนี้ยังไม่ใช่ MV ตัวแรกใช่ปะคือ MV ตัวแรกเราได้ดูของลาตินก่อนอะไรอย่างงี้ แล้วก็มันเป็น MV ที่แบบก็ออกไปถ่ายข้างนอกด้วยอะไรอย่างงี้แต่ว่าคือเราอะรู้สึกว่ามันออกสำหรับตัวเราเองเรารู้สึกว่าการ cover อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบออกไปข้างนอกได้แต่ว่าเขาอะอยากให้มันเป็นแบบความ work from home อะไรอย่างงี้นิดนึงเขาก็เลยแบบว่าโอเคอะไรที่แบบไปถ่ายใน footage ด้านนอกมาก็เก็บไว้ก่อนละกันนะอะไรอย่างงี้แล้วเราก็แบบ ไปเห็น MV ของลาตินกับเคียร่าที่ไปถ่ายนอกสถานที่ด้วยแล้วคืออยากจะบอกว่าถ้าทุกคนได้ดู MV นะคือโคตรน่ารักกว่า MV นี้คือแบบมัน feel แฟนมากอะแกคือแบบคือไปคาเฟ่อะไรอย่างงี้แต่ว่าก็ไม่ได้มีคนมากอะไรอย่างงี้ก็แบบรักษามาตรการอะไรอย่างงี้แต่แบบว่าคือเป็น MV ที่โคตรดีอะดีแบบรู้สึกว่าตัวนี้ก็ดีแล้วใช่ไหมตัวแรกก็ดีกว่านี้แต่ว่าเขาแบบให้ตัดเอาให้ work from home ก่อนละกันนะเพราะแบบภาพที่ออกไปมันจะแบบอาจจะอะไรอย่างงี้ได้อะไรอย่างงี้ก็เลยแบบ อยากให้ทุกคนได้ดู MV แรกจริงๆแบบหรือว่ารอหมดโควิดอีกสัก2ปีแล้วลาตินแกล้งๆมาปล่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเก่งเก่งมากทุกคนเก่งมากๆจริงๆแล้วก็คือจะอวยทุกคนจ้าแต่คือดิฉันก็คือ <laughs> เป็นมนุษย์คืนเดียว ประมาณนี้ค่ะ